สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะพบกับเรา3คน3ประสานในทุกๆวันนะวันนี้เรื่องเคหสถานที่เราจะเตรียมมาคุยกัน
ครับ อืม
เป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันไม่ใช่ว่าคุยแต่เรื่องอาคารบ้านเรือน
ครับ
เรื่องที่ ทุกคนบางทีก็รู้อยู่แล้วแต่เราอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนบ้างเพื่อที่จะได้รู้ว่า ฮวงจุ้ยอะไรที่ดีหรือไม่ดีไม่ควรนำมาใช้กับทางบ้าน
อืม
วันนี้เราจะย้อนกลับไปว่าครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เคยจัด ทัศนศึกษา ครั้งแรกไหมอันนั้นเป็นครั้งแรกไหมที่ ให้ไปมาเก๊า
โอ้ยหลายเป็นสิบ
หลายครั้งแหละแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปมาเก๊า
หลายครั้ง
ตอนแรกก็งง
ครับ
เออ
ไปคุณคิดว่าไปถึงมาเก๊าแล้วคิดว่าไปทำอะไร
ไปมาเก๊าไปมาเก๊า ไปมาเก๊าใช่ใช่
ไปจั่ว
เล่นเออไปทดลองพลัง
ไปจั่วดิ ฮวงจุ้ยอะไรทำไมจะต้องไป มาเก๊า
อ่า
แต่เปล่าเลยท่านอาจารย์น่ะเน้นย้ำอยู่เสมอว่านอกจากจะไป ทดสอบทดลองวิชาแล้วให้ไปดูการตกแต่ง
ครับ
ของในบอล
ใช่
ในสถานที่ที่เราเรียกว่าอะไร อะโคจรใช่ไหม
ใช่
ดูแล้วจะได้ไม่มาตกแต่งในบ้านเรา
เต็มไปด้วยความเป็นหยินทั้งหมด
ถูก
อืม
ดูแล้วจะไม่ได้ไม่เอามาทำ
แต่บางคนชอบ
เอาบางคนชอบไง
เอามาทำ
พอจะนึกออกกันไหมว่ามีอะไรบ้างเราจะยกตัวอย่างให้
เออ ลายตาราง
FC ว่ามา
พื้นลายตารางเงี้ยชอบลายเอาไปตั้งบ้านโอ้โหลาย
อันนั้นคือบ้านคุณ
ใช่เยอะพี่เยอะ
อ่าอ่า
ลายดอกอะไรพวกเนี้ยเยอะไปหมดเสาโรมัน
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย
คุณสมบัติมันเสียยังไงไอ้พวกอย่างเงี้ยอย่างลายตารางอ่ะ
ลายตารางมันก็จะแบบทำให้เราติดกับ
เครื่องหมายเอคอส
นะทำให้เราติดกับอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้อืมวิสัยทัศน์แบบไม่มีใช่ครับ
อ๋อ ตาข่ายใช่ไหมเหมือนตาข่าย
อ่
ใช่
แล้วลายดอกอ่ะ
า
ลายดอกก็จะแบบดอกท้อเสียความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในบ้านในองค์กรเราอะไรเสียหมด
นี่ อืม อือฮึ
อืม อะไรแบบนี้
แล้วก็เสาโรมัน
เสาโรมันก็จะเป็นพวกอาณาจักรล่มสลายอย่างที่บอก ยิ่ง
นี่คือสิ่งที่เขาตกแต่งทั้งหมดเลย
ใช่
อ่า
แล้วบาง
เขาตกแต่งให้มันดูแปลกตาจากบ้านทั่วไป
อ่า ใช่
อืม
วันที่ไปก็เลยตื่นตาตื่นใจ
ใช่
อืม
แม้แต่การที่เขามีโชว์นะ
ใช่ครับ
ที่เราเดินเข้าไปกันแล้วไปเจอโชว์ โชว์ โชว์ของเขาในตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาทำเป็นจอ LED ใหญ่ๆสูงท่วมหัวคนเลยขนาดตึกสองสามชั้นเลยนะ
นะฮะ
ให้เป็นน้ำอ่ะเหรอ
เป็นรูปแมงกะพรุนมั่งเป็นนางเงือก
อ๋อ
เป็นน้ำเป็นไฟจริงพุ่มออกมา
ว่าย นางเงือก
อควาเรียมอควาเรียม
เป็นนางเงือก
อืมอืม
ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงชอบเราชอบ
อ่า
แล้วเสร็จแล้ว
ใช่
พอเราดูนางเงือกสักพักก็มีมังกรมา
ตอนแรกก็น้ำเหนือหัวดีๆอ่ะ
<laughs> อ่า
ตอนหลังก็น้ำปะทะไฟเลย
อ่า
อ่ามังกรก็
มังกรไฟก็มา
ใช่
มังกรไฟก็มาก็เปลี่ยน
แต่บางคนก็บอกโอ้ยดีจังเลยมังกรพลังมงคล
อะไรประมาณนั้น
แต่เราดูตื่นเต้นไง
ใช่
โดยที่เราสมมุติว่าถ้าคนไม่รู้ฮวงจุ้ยจะมีความรู้สึกว่าช่างเป็น
โชว์อลังการ
โชว์
อืม
คือเขาเรียกว่าเป็นการดักตั้งแต่ปากทางเข้าคือเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็เห็นเลยปะทะกับจอ
ค่ะ
LED ใหญ่ๆนะสูงท่วมหัวที่บอกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อันดับแรกที่โดนคือเรื่องน้ำท่วมหัว
ใช่ครับ
คือให้เราจมอยู่ใต้น้ำแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ย ทำให้เราเขาเรียกว่าไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้
คือภาวะน้ำท่วมหัวเนี่ย ทำเป็นแบบ basic ของที่นั่นเลย
ใช่ทุกบ่อนทำหมด
basic มาก บางทีมันไม่ใช่แบบสีฟ้าอย่างเดียวมันเป็นแบบลายคลื่นทำลายนิดเดียวมันก็โดนละ
เห็นเป็นบางที่ก็เป็นนะแมงกะพรุนมีปลาสวยงาม
ไม่ใช่เฉพาะที่บอร์ดด้วยจะเป็นพวกช้อปปิ้งด้วย
นะฮะ
คือเขาเหมือนเป็นวาระแห่งชาติเขาเลย
เป็นลายคลื่นน้ำ
ว่าต้องทำไปในสไตล์นี้ทั้งหมดบางทีมี
นะฮะ
คือ
12ราศี12ราศีแต่ไปติดอยู่ใน
อยู่ในกรง
ตารางอย่างเงี้ยหรือไปติดในอะไรสักอย่างหนึ่ง
ห รือมีเฉพาะส่วนหัวของราศี
อ่า
อันนั้นหมายความว่าทั้ง12ราศีเนี่ยถูกบั่นคอหมด
โอ
หมาย้ความว่าลูกค้าหรือคนที่เดินเข้าไปดูมันยังต้องเป็นคนใน12ราศีแน่นอน
ถูกต้อง
ใช่
เมื่อเข้ามาที่หมายความว่าคุณถูก
อ่า
เชือดแล้วเรียกว่าถูกเชือดไป
อืม
อืม
นะฮะหรือแม้แต่ขึ้นบันไดเลื่อนไปเขาจะมีรูปแบบเป็นคนป่าเป่าลูกดอก
ครับ
คอยจ้องจะทำร้ายคุณ
ยิง
ตกเป็นเหยื่อว่างั้น
ธนูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ไอเราก็เข้าใจว่าโอ้โหเขาตกแต่ง้
โอ
ใช่
สวยงาม เหมือน adventure อะไรประมาณนี้แล้วก็ตื่นตาตื่น
อืมอืม
อ่า
ใจไปถ่ายรูปกันใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็แม้แต่พื้นใช่ไหมพื้นก็เป็นลายที่เราไปดูกัน
ใช่
อืม
ก็เป็นลายคลื่นน้ำ
น่ะ
นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในบ่อนที่คุณตาโตเกริ่นเมื่อตอนแรกเนี่ยหมายถึงว่า ท่านอาจารย์เนี่ยท่านบอกว่าฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เฉพาะเคหสถานที่บ้านพักอาศัยเท่านั้นแต่สามารถนำไปใช้ เขาเรียกว่าสถานประกอบการได้
อืม
แต่ก็จะมีวิชาเฉพาะ สถานที่
เรียกว่าอาชีพหยิน
อาชีพเป็นเฉพาะอาชีพก็มี
อืม
นะฮะหรือ
ค่ะ
ท่านต้องการกิจการเจริญก็อย่างหนึ่งอาชีพอีกอย่างก็อีกอย่างหนึ่งท่านก็ทำให้หรือเป็นข้าราชการก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า สาย สายขาวสายเทา
ประมาณนั้น
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนเนี่ยทัก10 กว่าปีที่ผ่านมาท่านอาจารย์ก็พาลูกศิษย์ไปโอ้ย
จะได้เอามาทำให้ไปดู
ไปดูกันไปพิสูจน์ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมีจริง
ใช่
มีอีกอันหนึ่ง
ใช่
ที่ชอบที่ชอบมากมันดูคลาสสิก
อะไรครับ
มันดูแบบบูติกมาก
อ่า
กระจกอะที่มันเป็นประหลอดที่ประหลอดมันทำให้ดูเก่าอะ
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วแบบตกแต่งเหมือนกับว่าคุณอยู่ในห้วงนิมิต
อืม
เวลาไปส่องแล้วอะมีความรู้สึกหน้านุหน้านวลอะ
อ่าอ่า
อารมณ์มันเก่าจัดอะลุงนึกออกป่ะเออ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 ในฝัน
อยู่ ในฝัน อ่า
มันจะมีกระจกที่คุณตาโตบอกหมายถึงกระจกที่ถ้าพูดถึงกระจกสองหน้าโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะใสๆจะไม่ขึ้นเป็นแบบเป็นจุดของประหลอดด้านหลังโผล่ขึ้นมาเป็นดอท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 เนี่ย
ใช่
อ๋อ
แต่บางคนชอบเพราะว่าพอมันขึ้นแล้วมันทำให้เราดู
มัน เป็นวินเทจ
ถูกต้องวินเทจเลย
วินเทจ
ทวิภพเลยอะทวิภพกันเลย
aesthetic
แล้วคราวนี้บ่อนเนี่ยเขาต้องการทำเรื่องนี้เพราะหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่
เป็นการดูดพลัง
อืม
เหมือนยังไงเรื่องเคยดูเรื่องแบบพวกแวนเฮลซิงแดคูล่าไหมที่มันเป็นกระจกอย่างเงี้ยประหลอดขึ้นมาเป็นแบบ
อืม
ไม่ชัด
ใช่
ไม่ชัดมันจะ
อ่า
ดูดพลังแล้วมีพลังหยิน
ใช่ครับ
คราวนี้ในส่วนที่ตกแต่งมันมีตั้งแต่ ทางเดิน ใช่ไหมทางเดิน
ใช่ ใช่
เยอะไปหมด
แล้วก็ห้องน้ำ
ถูก
ประมาณนี้แหละ
ค่ะคุณส่องตลอดอะว่างั้นเถอะ
ไปถึงก็ต้อง
ใช่
คุณเห็นหน้าตัวเองตลอดอะ
ส่อง ประมาณนี้
อืม
แล้วนอกจากเรื่องพวกนี้อย่างที่คุณตาโตบอกก็ยังมีเรื่องของโคมไฟ
กูต้องลองไปดูว่าที่นู่นอะทำฮวงจุ้ยแบบหยินเนี่ยสามทุกสามก้าวเธอจริง
ตั้งแต่ลานจอดรถนะ
อืม
ๆลานจอดรถก็ลงไปจอดใต้ดิน
แม้แต่
เออเพราะว่าให้มันเป็นพลังหยินเลยลงดิน
ให้เราลงดินไปเลย อย่างที่เรา
ถูกฝัง
ลงดิน ใช่ถูกฝังไปเลยถูกฝังก่อนแล้ว
อย่างที่เราเคยคุยกันว่า คนเป็นไปอยู่ใต้ดินคือหมายถึงว่าย่ำแย่
อ่า
อืม
แล้วก็
หรือแม้แต่ลานจอดรถต่างๆก็มี
มีไฟสีม่วงไฟหยินอีกเผาอีกโอ้โหเละไปหมด
จำนวนโคมไฟอีกที่เขาจะกำหนดเลยว่าโคมไฟเท่านี้3ดวง2ดวงเงี้ย
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วแม้แต่ ปลูกต้นไม้ กระถางที่เขาล้อมต้นไม้ก็จะเป็น X cross ตลอด
อืมเป็น
คือหรือไม่ก็เป็นลักษณะเป็นปืน
บางทีบางทีใส่ต้นไม้ดีนะม่วงขาวเงินทองแต่ไปอยู่ในภายใต้ไอ้คอร์สที่พี่นัทบอก
อืม
คือ
มันก็เรียบร้อยเหมือนกันเงินทองก็ถูกจับ
ถู
อืมถูกปฏิเสธด้วย
กจับ ถูกห้าม
ใช่
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเราแล้ว
คือเขาทำทุกอย่างแหละ
ใช่
อืม
นะฮะเจอที่เรามาพูดให้ฟังหมายความว่า ท่านอาจารย์ท่านมี วิชาในเรื่องฮวงจุ้ยนี่ที่หลากหลายมากนะฮะ
อืม
บริษัทห้างร้านหรือแม้แต่อาชีพที่แบบที่คุณแตงบอกว่าอาชีพเทาๆเนี่ย ท่านก็ไปดูพาเราไปพิสูจน์มาว่ามันมีอยู่จริง
ค่ะ
แล้วเราให้เห็นว่าโอ้ ไม่มีใครแบบไปแล้วได้ตังค์จากบ่อน
อืม
ถ้าไม่แข็งถ้าไม่แข็ง <laughs> ถ้าไม่แข็ง
นอกจากท่านอาจารย์
เอาดีๆได้กลับมาไหม
จริง เออ
อ่ะ
ตอนแรกตอนแรกไปอะ
ผมได้
รวยแน่กูรวยจริงๆรวยแน่เละ
นะ นะ
เอาจริงๆนะแต่อย่าลืมว่า
เสียไปเป็นหมื่น
มีลูกศิษย์ที่ได้ประสบความสำเร็จก็มีแต่ท่านอาจารย์เขาเรียกว่าท่านอาจารย์เขาเรียกเปิดช่องเวลาให้
มีครับ
โอ้มันจะต้องใช้ทั้งช่วงเวลาใช้ทั้งการแต่งตัว
ใช่ แต่งตัว
ใช้ทั้งมีเพื่อ
ใช้ทั้ง
ใช่มีเพื่อนไปเป็นแบ็คให้
นที่จะต้องไปเป็นแบ็คให้ด้วยเยอะแยะ
ต้อง
ข้อห้ามมีหลายอย่าง
ใช้วิชาสุวรรณภูมิเข้าช่วยอีกโอ้โ
อืม เออ
นะมีใช้เรื่อง
ห
ใช่
สีเข้ามาช่วย
เยอะอ่ะเยอะ
นะฮะแล้วก็เวลาอีกเวลาลงเล่นแล้วก็อาจารย์บอกว่าห้ามเล่นเกินกี่ชั่วโมง
อืม ค่ะ อย่า
พอคุณ
ใช่
เกินอย่าเกิน
เล่นเกินปุ๊บไอ้ที่ได้ คืนทั้งหมด
หมดอืม
ใช่
ประมาณนี้แหละ
อ่า นั่นแหละก็
คือเป็นการพิสูจน์จริงๆว่า
ค่ะ
ท่านอาจารย์นี่แบบท่านรอบรู้แบบวิชาแบบมากมาย
อืมอืม อืม
อาจารย์เขาเล่นไม่เยอะเหมือนกันครับแต่เล่นหนัก
เออ
อืม
ไม่กี่ตา
แล้วท่าน
ใช่แต่หนัก
อืม ค่ะ
ก็ได้มาเรื่อย
ใช่
แล้วก็มาถึงเคล็ดฮวงจุ้ยบ้าง
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงในบ้านเราบ้างที่จะ
ๆครับ
อืม
สามารถทำได้
โดยง่าย
โดยง่าย
ใช่
นี่คือ ต้องบอกไว้ก่อนสิ่งที่ลุงจะพูดคือคุณสมบัติของเคล็ดเหล่านี้
ครับ
มันใช้ยังไง
อ่า
ครับ
มันมีผลยังไงตามนี้แล้วนำไปใช้ให้ถูกต้องอย่าเอาไปพลิกแพลงอย่างเมื่อวานเราพูดถึงมังกรหมุน
ครับ จ้า จ้า มังกรหมุน
อ่ามังกรหมุน
คือแก้พลังหยิน
ปรับพลังอยู่ใน
อ่า
ปรับพลังหยินในบ้าน
บ้าน ของบ้านตกยุค
ที่
โอเคเพราะฉะนั้นคำถามอื่นๆเช่นเอาไป
อ่า แก้เสือข่มได้ไหม
มันคนละอย่างกันเออ
มันไม่ได้เสือข่มก็ต้องใช้อีกเคสหนึ่งอะไรก็ว่าไป
อืม เออ
นะครับ
เราจะมีคุณสมบัติให้คุณใช้อย่างนี้และอย่าไปพลิกแพลง
ใช่
ถ้าว่าอันนี้ใช้ได้ใช้ตามนี้ดีกว่าไอ้อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยหากันว่าท่านอาจารย์ใช้อะไรแก้ทดแทนให้
ใช่ ถูก ใช่ครับ
มาถึงตัวนี้ค่ะ
พรมเหรียญจีน168 เคล็ดนี้จะเป็นเคล็ดที่ปีนี้ฮะ 2564 ปีที่ดาวเหินประจำปีเข้าไทจีหมายเลข6เนี่ยเราต้องใช้ เพื่อให้เกิดความเป็นมงคล เพราะว่าดาว6เนี่ยคือดาวของธาตุโลหะ
ครับ
เมื่อเป็นธาตุโลหะปุ๊บเราก็เอาโลหะที่เป็นมงคลไปไว้
ใช่ตั้งรับ
ตั้งรับซะ
เป็นมงคลเพิ่มอีก
ก็เกิดความเป็นมงคล อันนี้เป็นพรมเหรียญจีน168คือกระตุ้นให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยโดยง่าย
อืม
และพื้นที่ไทจีนพื้นที่แรกที่
พลังไปถึง
ห่างไปถึงก่อน
ครับ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดบางท่านบอก วางที่อื่นได้ไหมโอ้ได้หมดอะที่
ได้ครับที่สำคัญสำคัญ
ได้ทุกทิศ ที่สำคัญได้หมดอะคุณ
เตียงนอน
ไว้ใต้ที่นอนอะที่คุณแตงบอก
โต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหารก็ได้
โต๊ะทำงาน
วางยังไงวางยังไง
ก็ ถ้าเป็นเตียงนอนก็วางใต้ฟูกอะครับ
ใต้ฟูกที่นอน
ใต้ฟูกที่นอน
อืม
ดึงฟูกขึ้นมาแล้วก็วาง
แล้วเรานอนทับเงินทอง
นอนทับเงินทอง
ส่วนโต๊ะอาหารโต๊ะอาหารคุณอาจจะ
โต๊ะอาหาร
ตั้งที่ใต้ที่นั่งเราก็ได้
อืม
หรือตั้งใต้โต๊ะเลยก็ได้
อืม
ลุงก็ดูเอาแล้วกันนะครับที่ทำงานเหมือนกันโต๊ะทำงานเหมือนกัน
ก็คือถ้า
ถ้ากลัวว่าเหรียญมันจะหลุดก็อาจจะเอาพรมอีกชั้นหนึ่งมาวางทับ
อีกชั้นหนึ่ง ซ้อนไว้
ใช่ใช่
อืม
ก็วางในตำแหน่งเคล็ดที่สำคัญสำคัญอย่างบางท่านบอกว่า
ใช่ครับ
มีตู้เซฟ
อืม
มีตู้เซฟอยากได้พรมชิ้นนี้ทำยังไง
อ่ะ
วางบนตู้เซฟได้ไหม
ได้วางบนตู้เซฟได้เลย
ได้ก็คือวางบนตู้เซฟคือใช้ของใหม่นะครับอย่าไปเอาที่แบบเราเหยียบไปแล้วไปวางบนเซฟไม่ใช่
ใช้แล้ว
อืม
เออ หรือ
มันหมายความว่า
บางคนใช้เป็นที่รองเคล็ด
ก็มี
ใช่
ใช่เพราะว่าเวลาเราลองเคล็ดเราใช้สีแดงนิดนึง
คือบางท่านเนี่ยพอดูคลิปเรามากๆท่านทราบว่าตำแหน่งเจริญฉายหวยท่านคือทิศไหน
อ่า
อืม
บางคนก็ซื้อผืนนี้แหละไปวางก่อนแล้ว
เออ
<laughs> ก็เรียกว่าให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก่อนมั่งคั่งร่ำรวยไว้ก่อนแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ก็ไปตั้งได้ก่อนเลยอันนี้เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งนะ
อืม
ถ้ายังไม่มีอย่างอื่นเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยกระตุ้นได้ให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้โดยง่าย
ใช่ครับ
เป็นเคล็ดช่วยกระตุ้นเพื่อให้เกิดความรุ่งเรือง
ใช่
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 จะไปวางรองวางอะไรอย่างที่คุณแจงบอกนี่คือ
ใช่
ได้
ได้
ถามว่าได้ทุกทิศไหมทุกทิศเลย
ได้ ทุกทิศเลย
ทุกทิศ
ใช่
ใช่
ทุกทิศเลย
ให้รู้ว่าเขามีหน้าที่การใช้งานยังไงเหมือนคุณมีช้อนกับส้อม
ใช่ครับ อืม
คุณเอาไว้ทำอะไร
ตัดสเต็ก
ใช่ไหม ของคุณโอเค เออ
นี่คือใช้ผิดประเภท
อ่า
นี่คือใช้ผิดประเภท
นะแล้วช้อนกับส้อมที่ใช้ถูกประเภทเป็นไง
ก็ใช้กินข้าว
เออ ใช่ไหมเอาไปพรวนดินได้ไหม
นะครับพอพูดถึงเรื่องช้อนส้อมเนี่ยผมมีประสบการณ์
เอาว่ามา
อยู่กับอาจารย์ปกติไม่เคยกินอาหารดีๆหมายถึงว่าอาหารแบบ
ฉันอยากฟัง อืม ดีดี
คืออาหารแบบฝรั่งเศสอะที่มันช้อนเยอะๆข้างๆไม่รู้ว่าทุกคน
อ๋อ
เป็นเซต
ผมกินครั้งแรก
มา
กับอาจารย์
สิบคู่อะว่าง่ายๆอ่ะ
ใช่
ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ
เราก็แบบอะไรวะเนี่ย เราก็ใช้ช้อนอยู่คู่เดียวอะทั้งเซตเลยทั้งงานเลย
อ่าอ่าอ่า
คือบางทีแล้วบางทีก็นั้นรอบหนึ่งแล้วใช้เซตทั้งงานบางทีเขาบอกเออขอช้อนด้วยครับ
ก็เก็บไป
บริกรเขาขอช้อนแล้วก็แล้วยังไงอะก็
กลัวไม่มีช้อนกิน <laughs> มื้อต่อไป
เราจะกิน เราจะกินจากข้างในไปข้างนอกหรือข้างนอกไปข้างในคือแบบงงมากแล้วก็เอาช้อนที่เขาตัก
อ่ะ อ่ะ
ซุป
ตักไอติมมั้งไปตัก
ช้อนของหวาน
ไปตักอะไรไปตักน้ำจิ้มหรือตักอะไรมั่วซั่วหมดเลยตอนบางทีเราไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง
อื ม น่า
นะครับพอพูดถึงช้อนส้อมก็นึกถึงเรื่องนี้เลยว่าเป็นเรื่อง
ประสบการณ์
ประสบการณ์ว่าถ้าไม่ได้อยู่กับอาจารย์ก็ คงไม่กินอยู่แล้ว
กินมืออ่ะกินมือปกติกินมือ
อ่า ถูกง่ายสุด
เออนะ
เออ
ตอนนี้คือเรียนรู้ขึ้นแล้ว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจิ้ม
ว่าสั้นเลยว่าสั้นนะ
เออว่าสั้นเลยนะตอนนี้ก็คือรู้เรื่องขึ้นแล้วคุณก็ต้องมาศึกษาเวลาไปกินกับอาจารย์
ก็ยังงงอยู่นะไม่ค่อยได้กินตอนนั้นต้องขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์พาไปกินสักรอบใช่ครับ
ไปกินอีกบ่อย
ได้ข่าวว่าจะไปแถวนั้นอีกนะครับ โอ้โห
ๆอ่ะให้มันปิดเองอีกเหมือนเดิม
เอ๊ะเข้าวงจุ้ยในใจกับพี่เข้าจุ้ยกับ
อ่า โอเคโอเค ฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หมา
ครับ ก่อนที่จะทำอะไรนั้นเราต้องมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนเสียก่อน ซึ่งจุดมุ่งหมายนั้นควรมีทั้งที่เป็นหลักและเป็นรอง
อืม
และเราไม่ควรที่จะคาดหวังให้สูงนัก
ครับ
อืม
จงหัดมองให้ต่ำเอาไว้ แล้วความผิดหวังหรือความเสียใจ ก็จะไม่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเราได้
อ๋อ
อืม หมายความว่าต้องเผื่อใจนิดหน่อย
คือไม่ต้องหวังสูงคือหวังให้เราหวังที่เรา
ก็เผื่อใจเผื่อใจ
เอาที่สามารถทำได้
บอก หวังที่เราสามารถไปถึง เพราะถ้าเกิดเราหวังแล้วมันสูงเกินไปเนี่ยเวลาตกลงมามันเจ็บ
อ่า
อืม
คือต้องหวังไว้ด้วยถ้าเกิดไม่หวังก็ไม่มีความพยายาม
อืม อ่า ใช่ ใช่
คือ
เออ
มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ตอนนี้แบบ
ครับ
ฝันให้ไกล
ไปให้ถึง
แล้วไปให้ถึง
อืม
อันนั้นน่ะมันก็ดีมันเป็นแบบว่ากำลังใจแต่คุณต้องคิดก่อนว่าฝันของคุณเนี่ย
มันไกลไปไหมใช่ไหมครับ
สมมติคุณอยากไปเป็นนักบินอวกาศเป็นจบอะไรมาเทค
เทคนิคช่างไฟ
เทคนิคอวกาศ
เออ
ไปได้ไหม
มันต้องไปเรียนสาย อะไรพี่สายเครื่องนักขับเครื่อง
วิศวกร
เครื่องวิศวกรเครื่องบินการบิน
การบินวิศวกรการบิน
คุณก็ต้องรู้แล้วว่าคุณโฟกัสไปแล้วนี่นักบินอวกาศ
ตามนี้
คุณก็ต้องทำยังไงได้ให้ไปถึงนาซา
ลงทะเบียนไหว้ครูย้ำกันอีกครั้งหนึ่งมา
อ่าง
โรงเรียนไหว้ครู
ที่ ID Line
ท่านที่มีความประสงค์จะลงทะเบียนไหว้ครู
ค่ะ
นะฮะ ท่านก็ ไปเข้าค้นหา
อืม
นะฮะ line ID ตัว N ตัว A ตัว T แล้วก็ 167895
อืม
เมื่อท่านกดเข้าไป ก็จะขึ้น LINE ที่เขียนไว้ว่าไหว้ครู 65
ครับ
เป็นองค์พระพิฆเนศขึ้นมา
ค่ะ
เมื่อท่านทักเข้ามาเนี่ย เราก็จะส่งข้อมูลไปให้นะฮะ ข้อมูลต่างๆว่าวันไหว้ครูอะไรยังไงนะฮะ
รายละเอียดเป็นยังไง
รายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วท่านก็เลือกวัน
ครับ
นะฮะ
อืม
เลือกวันที่ท่านประสงค์จะไปไหว้ครู
คิดดีๆนะครับก่อนเลือก
แล้วก็ระบุว่าท่านจะทานมังสวิรัติหรือไม่นะฮะ
ครับ
คือพอท่านเลือกแล้วเนี่ยผมก็ลงข้อมูลแล้วล่ะ
ใช่
<laughs> โอเค
แล้วพบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ